กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เรามาดูผลงานกันทำงานแต่เช้า ลุยเมื่อเช้านี้ได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยเลยนะครับ ไอ้ที่หญ้ามันคลุมเยอะๆ แบบนั้นนะครับ แบบนั้น ก็จะทำให้ต้นไม้นี่ลีบนะ นี่ ดูต้นอินทผลัมตัวนี้นี่ผอมกร่องเลยนะ ต้นนั้นนี่ราคา 3,500 นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ดูแลอะไรมันเลย ก็กำลังของคนแก่เนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ วันละครึ่งลิตรเนาะ วันละครึ่งลิตร แต่ก็ดูก็สวยงามขึ้นนะครับ ดีกว่าที่เราไม่ได้ใส่ใจเลย ส่วนมากผมก็เดินทางจะไปเก็บเห็ดเนาะ เก็บเห็ดบ้างอะไรบ้างก็งานเยอะเนาะ แต่นี่เราทำลายบ้านหนูเรียบร้อยนะครับ ก็คือเอาหญ้าลงแล้ว เมื่อวานนี้ได้แค่นี้ วันนี้ก็คือสีเขียวๆ นี่ ปรากฏว่าน้องหนูนี่ไม่อยู่แล้วนะ ดูท่าที เพราะว่ารูแกไม่มีขี้ ขี้ใหม่ไม่มีละ แสดงว่า นี่ขี้ใหม่ไม่มีละ แสดงว่า กลัว <laughs> กลัวอันตรายนะ ทุกอย่างมันกลัวอันตรายหมด ก็หนีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีแต่จะบำรุงต้นไม้นะครับ ไอ้ที่เท่าที่เหลืออยู่เนาะ ตัวนี้สวยอยู่ ด้านนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นนิดหน่อย ทีละครึ่งลิตรต่อรอบนะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ ส่วนที่ปกคลุมก็เป็นอย่างนี้ การที่เราจะทำพืชให้ได้ประโยชน์ ให้สำเร็จเนี่ย ผมว่าในความคิดผมนะ มันต้องดูแลใกล้ชิดหน่อย ถ้าตัวผมนี่จะสำเร็จไหมเนี่ย <laughs> ดูแล้วเนี่ยคงลำบากนะ ไปดูต้นแดงต้นนี้ ทิ้งไว้ไม่ได้เอาออก ใหญ่มากเลย คลุมต้นนี้เสร็จ อาจจะได้ตัดทิ้งนะนี่ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของการเป็นสวนอินทผลัมอยู่ช่วงนี้นะครับ ส่วนต้นยางนี่ต้องเอาทิ้ง ดูต้นยาง ยางไม่ใช่ยางนานะครับ ยางพาราเนี่ย ดูรากของเขา มากินคลุมเขาหมดเลย คนอื่นไม่ต้องโตนะ ลำบากมากนะครับ กับยางพารานี่ก็ต้องเอาออกนะครับ ปีนี้บางคนต้องบอกว่า เอ้า ปลูกปลูกตัดตัดมันจะได้ประโยชน์ยังไง ก็ไม่รู้นะ คนมันเปลี่ยนใจได้ <laughs> บางทีนี่ คือพูดง่ายๆ บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะมากรีดยางได้นะครับ อายุเราไม่น้อยแล้ว ถ้าหลังบ้านแกก็เจ็บหลังเจ็บเอวแล้ว น่าดูสระน้ำที่จะทำนะครับ ที่บอกว่าจะทำสระน้ำให้เด็กเล่นอะไรตรงนี้ นี่เห็นไหม หน้าฝนก็เต็มไปหมดเลยนะ ตัวนี้ก็คือ จะทำเป็นสระบัวนะครับ ก็เลยลงไปหมด แต่ไม่มีล่องเรือเหมือนป้าแตนนะ <laughs> เพราะว่าเราจะล่องข้างล่างนะ ข้างบนนี้แค่เด็กวิ่งเล่นกำจัดต้นไม้ให้หมดนะครับ ประมาณต้น ยางพาราพวกนี้ต้องเอาออกนะ แต่เหลือก็ต้นประดู่นี่แหละ ยางพารานี่ก็ ใบเยอะ หมากเยอะทำความสะอาดได้ลำบากนะครับ ก็เลยนี่ ก็เลยคิดจะเอาออกนะปีนี้แต่ต้นหูบิ๊กบิ๊กมากเลยนะ ถ้ากรีดนี้ได้ยางเยอะนะ แต่เราก็ยังไงนะนี่ เราก็เสียดายอยู่นะ กำลังคิดกันอยู่ จะกลับมาเป็นชาวสวนแบบเต็มรูปแบบมากรีดยาง เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะเสียดายต้นยางดูครับ แต่ละต้นนี่ไม่น้อยเลยนี่เนี่ยต้นนี้บิ๊กบิ๊กมากเลยนี่ โอ้น่าจะน้ำยางเยอะ เดี๋ยวให้ตัดสินใจอีกก่อน <laughs> ตัวนี้คือ สระที่ว่าเราจะทำ ที่เล่นน้ำของเด็กเล็กนะครับ ตัวนี้ เด็กเล็กนะครับ ก็ ปริมาตรนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ ถ้ารวมทั้งสไลเดอร์อะไรด้วย น่าจะ300,000กว่าบาทเนี้ยจะเสร็จ แต่ก็นี่แหละ ปีที่2แล้วนะ <laughs> ปีที่2แล้ว ไม่มีวี่แววว่าจะได้ทำนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ ยิ่งทำ YouTube ไม่สำเร็จ ไอ้นี่ก็ยิ่งไม่สำเร็จด้วย เพราะว่ามันต้องใช้เงินนะครับ ต้องหาเงินมาโดยวิธีทำงานนั่นแหละนะ กู้ยืมนี่ผมไม่ถนัดอยู่แล้วนะตอนนี้ แก่มากแล้วไม่มีคนนี้กู้หรอก ดูต้นประดู่ต้นนี้ครับ ที่จะทำร้านกาแฟนี่ ดูครับ แบบใหญ่มากเลย กะนู่นเลยนะ กะจะทำร้านกาแฟไว้ข้างบนนู่นนะ ไม่รู้ใครจะกล้าขึ้นไปเนี่ยสูงประมาณ สัก12เมตรนะ <laughs> ถ้าถึงบริเวณนี้นี่12เมตรเลยนะเนี่ย เอ้ยใครจะขึ้นไปล่ะ ตัวผมเองคงไม่กล้าขึ้นหรอกผมพูดไปงั้นแหละเพราะผมนี่กลัวความสูงมาก ส่วนสระว่ายน้ำของวัยรุ่นนะครับ ก็คือเด็กโต ก็คือสระตัวนี้เป็นรูปหัวใจนะ ซึ่งจะทำต่อกันกับ น้ำตก คือน้ำตกเราจะเอาน้ำลงสระนี้ก่อนเพื่อน แล้วค่อยไหลไปหาเด็ก <laughs> ไม่เท่าเทียมกันเลยนะ ต้องเอาใช้น้ำที่ไหลจากสระผู้ใหญ่ไปหาเด็ก ไม่รู้ใครจะแอนตี้หรือเปล่าว่า อาจจะมีความสะอาดพอเพียงไหม ก็ต้องดูนะครับ ถ้าอย่างไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ ตัวนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำกับฮวกนะครับฮวกก็คือลูก ส่วนมากจะเป็นลูกเขียดลูกอึ่งทางนี้ ทำไมมันเยอะเห็นไหมอยู่ใบไม้นะ อยู่ใบไม้นี่เห็นไหมนี่ใบไม้นี่ นี่นะครับ ใบไม้นี่ จะเยอะ เพราะอะไรเพราะว่าปลาขึ้นมาไม่ได้นะครับ นี่มันอยู่สูงมากเลย อยู่ในกลางสวนนุ่น ปลาไม่สามารถขึ้นจากคลองมาได้ ก็เลย ก็ไม่มีอะไรกินมันเนาะนอกจากงู เล็กๆนะครับ ที่จะลงไปกิน ก็เลยทำให้เขาเนี่ย เพาะได้ก็คือฟักตัวได้ อึ่งอ่างกับเขียดนี่จะเยอะมากนะครับ ในสวนเพราะว่า ปีแต่ละปีเขาก็เพาะนี้นี่แหละ <coughs> ไม่ถูกกินเยอะนะครับ ปริมาณกินก็ไม่เยอะก็เลย ทำให้เขาอยู่ได้ เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ ส่วนดอกกระเจียวข้างในนี่นะครับ ข้างในสวนนี่ที่ซื้อมาตั้งแต่รอบก่อนๆนะ มันเป็นกระเจียวที่ต่างจากข้างนอกนะ ตัวนี้เป็นกระเจียวกินที่เขาปลูกขายกันนะครับ ตัวนั้นปลูกน่าจะปลูกโชว์นะ อยู่ข้างนอกนะหรือที่ไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะตัวนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ดู นี่เป็นถนนเล็ก ๆ ที่ผมทำทางเดินเพื่อจะมาสระว่ายน้ำก็จะปลูกกระเจียวสองข้าง ถ้ากระเจียวนี้ไม่สำเร็จ เพราะว่าเธอสูง แล้วก็คือน่าจะต้องการแดดหรือเปล่า ก็จะลองนำกระเจียวที่โชว์แบบหน้าบ้านมาใส่อีกทีนะครับ แต่ปลูกไว้เยอะ ยังไม่เห็นดอกสักดอกเลย เห็นตั้งแต่ต้นปีนิดหน่อย ตอนนี้นี่มีแต่ต้นสูงอย่างเดียว โอเคนะครับ เช้าวันนี้ก็ ให้ดูหนึ่งเหนื่อยได้ประมาณแค่นี้ครับ ส่วนความสำเร็จในการปลูกอะไรเนี่ย คงจะหวังพึ่งต้นลำไยน้อยตัวนี้แหละ <laughs> เป็นความสำเร็จเนาะอย่างอื่นไม่มีได้ดูแลอะไรเลย โอเคครับ มีความสุขทุกท่านกับบ้านสวนทนายอุทัยนะครับผม